เปิดเผย4นักแสดงนำอริรักลิขิตใจ Fated Hearts ซีรีส์จีนแห่งความรัก และการต่อสู้ที่จะเป็นกระแสแรงในวงการดนตรีจีน อริรักลิขิตใจ Fated Hearts ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่กำลังเป็นกระแสซีรีส์ที่ผสมผสานความรักดราม่าและเกมการเมืองได้อย่างลงตัวดูและติดตามเรื่องราวของ4นักแสดงนำที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ครองใจแฟนๆ พร้อมช่องทางติดตามไปส่องกันเลยค่ะ Chen Zhe Yuan Chen Zhe Yuan เป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีน ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลงานการแสดงที่โดดเด่นได้แก่รักในความลับ 2021 แอบรักให้เธอรู้ 2023 และปลูกรักพักใจใต้ต้นมะกอกขาว 2025 Li Qin Li Qin นักแสดงหญิงขวัญใจแฟนๆ สาวสวยมากฝีมือผลงานการแสดงที่โดดเด่น ได้แก่หานท้าชะตาฟ้า 2019 ปริศนายุทธจักร 2019 หมาป่าจอมราชัน 2020 และภารกิจลับภารกิจรัก 2021 Chen Heyi Chen Heyi นักแสดงชายหน้าใหม่ ที่น่าจับตามองผลงานการแสดงที่โดดเด่น ได้แก่ฤดูร้อนย้อนวัยรัก 2021 องค์หญิงใหญ่ 2024 และพรห้าประการ 2025 Xia Meng Xia Meng นักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองผลงานการแสดงที่โดดเด่น ได้แก่ Love Story of Court Enemies 2020 ปริศนาด่านปีศาจอวีเหมิน 2023 และเมืองมหานคร 2024 อริรักลิขิตใจ Fated Hearts มีทั้งหมด 40 ตอนออกอากาศทาง iQIYI เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2025 พร้อมพากย์ไทย ให้แฟนๆ ได้ฟินกันแบบเต็มอิ่มอย่ารอช้า ไปตามเก็บทุกตอนและฟอลนักแสดงที่ชื่นชอบกันเลยค่ะ